สวัสดีนะคะ อันนี้เสื้อเราก็ใกล้เสร็จแล้วเนาะ เสื้อผ้าทวิต ใส่ซับใน ตอนนี้เหลือแต่ติดกระดุม กระดุมเราก็จะเป็นกระดุมมุก แต่ปกติของ ชาแนลจริงๆก็จะ ชาแนล ชาแนลก็ใส่จริงๆก็จะเป็นกระดุมแค่กระดุม กระดุมเขาเรียกกระดุม กระดุมเงิน กระดุมเหล็ก กระดุมอะไรพวกนี้นะคะ แต่เราหา หาซื้อแบบนั้นเราก็ต้องไปซื้อข้างนอกอีก เพราะเราไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะ เราก็เลยทำแต่กระดุมมุก เรามีกระดุมมุกเยอะ ก็ไม่ขี้เหร่ก็สวยอยู่ เดี๋ยวนี้เราจะมาตัดใส่กระดุมกัน ใส่กระดุมห้าเมตร นะคะ แล้วเดี๋ยวถึงจะ แล้วจริงๆแล้วเสื้อแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องติดกระดุมก็คือจะใส่สองฝั่งก็ได้ ใส่เป็นเสื้อคลุม แต่อันนี้เราจะทำให้ใส่ได้ทั้งเสื้อคลุมแล้วก็ใส่เป็นชุดได้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดกระโปรงอีกตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนี้เรามาติดกระดุมกัน แล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูว่าเราเย็บยังไง ยากมาก เราเย็บกระดุมนะคะ เย็บกระดุมก็ใส่เป็นกระดุมมุกก็จะเป็นแบบนี้ ช่างที่เย็บทำเก่งแล้วนะคะ มีความรู้มาแบ่งปันกันนะคะ สำหรับคนที่ทำไม่เป็น <coughs> เราทำภาพแบบนี้ก็จะทำยากหน่อยสำหรับช่างที่เริ่มต้นนะคะ ก็จะอธิบายให้ฟังว่าเสื้อทุกตัวถ้าเราไม่เคยทำก็จะยากทุกตัวทุกแบบ แต่ถ้าเราทำได้แล้วทำเป็นแล้ว อะไรก็ทำได้หมดนะคะ อย่างเสื้อตัวนี้ยากตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว เพราะว่าแบบที่เขาทำเป็นเสื้อเนี่ยจะไม่ค่อยมีตามท้องตลาดบ้านเรานะคะ เราก็จะต้องหาความรู้เอา ลองเปิดหาแบบแล้วก็มีเยอะ แต่ว่าวิธีการตัดเย็บอะไม่มีเลย หาใน YouTube หาในอะไรก็ไม่มีการทำเสื้อ หรืออาจจะไม่ค่อยมีคนตัดใส่หรือเปล่าเสื้อแบบนี้ ก็เลย ก็เลยต้องทำเองทั้งหมด แล้วก็รู้เรียนรู้เองทั้งหมด ที่ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ เพราะว่าใช้เวลา ใช้เวลาการตัดเย็บ แล้วก็แก้ไขในส่วนต่างๆเนี่ย มันแก้ไขเยอะ ก็เลย ก็เลยลงคลิปไม่ได้ เพราะว่าถ่ายทำเองทั้งหมด ถ้ามีคนถ่ายให้ตัดต่อให้ก็จะดี เราก็จะทำได้แต่ละขั้นแต่ละตอนขั้นตอนหนึ่งอย่างสมมติว่าทำขั้นตอนหนึ่ง แล้วถ่ายไปแล้วก็อ่ะ ตัดต่อไปได้ ก็ทำได้ตอนนี้ทำเองทั้งหมดนะคะอันนี้เราเย็บกระดุมก็เสร็จแล้วเนาะเนี่ยใส่กระดุมแล้วก็สวยนะคะ ชายแบบนี้จะอธิบายเลยแล้วกันเพราะเสื้อตัวนี้คล้ายๆค่อนข้างไปทางเสื้อสูทนะคะเพราะแขนเสื้อเราก็จะเย็บหลบ เหมือนเสื้อสูทเห็นไหมคะ เย็บหลบด้านในเหมือนเสื้อสูท เพราะว่าเคยทำงาน ใส่เย็บสูท เย็บสูทส่ง ส่งนอกนะคะตัวละสามสี่พันบาท เสื้อโรงงาน อันนี้มันใส่ได้เพราะว่า เขาตัวเล็กมือเล็ก กระดุมตรงนี้ จะติดถ้าเป็นของ <coughs> อะไรนะคะเรียกชาแนล ทวิชชาแนลเลยอ่ะเขาจะมีกระดุมเป็นเป็นรูปชาแนลของเขาแล้วชาแนลนี่ก็จะต้อง เวลาเขาติดก็จะชาแนลก็จะต้องตั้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 งเหมือนกันหมดเลยของเขา แล้วเวลาใส่ถึงจะเป็นชาแนลอันนี้เราเลียนแบบเขา ด้านในเราก็ ใส่ซับในแต่ซับในของเราไม่ได้เป็นผ้าซับในเป็นผ้ามัสลินนะคะเรามีอยู่ม้วนหนึ่งเหลืออยู่ไม่มากแล้ว ก็เลยเอามาทำซับใน ด้านในนี่เราเย็บทั้งตัวนะคะประกบ ประกบเป็นเสื้อสูทเลยแล้วก็ตัดซับในมาประกบตัวนี้ตัวซับใน เห็นไหมคะ เราก็ประกบทั้งตัว ด้านหลัง ด้านหลังเสื้อ ด้านหลังเสื้อเราใช้ต่อ ต่อนะคะ กัน ต่อด้านกลางหลังเลยเพราะว่าเราจะต้องเว้าเว้าเอวด้านหลังเพื่อให้เข้าเข้ารูปเข้าเชฟผู้หญิงนะคะ แล้ว การต่อของเราก็พยายามที่จะให้เส้นเส้นได้ตรงกัน นะคะให้ลายตรงกันเส้นได้ตรงกัน เวลาเราจะใส่ ใส่ริม เวลาเราใส่ริม ริมผ้า ริมผ้าเนี่ย ก็จะใส่ยากเหมือนกัน ใส่ยากอยู่พอสมควร ใส่ขอบตรงนี้ตรงตรงด้านกระเป๋าด้านบนนี้เราก็ไม่ได้ทำเป็นกระเป๋านะคะเราลวง เราลวงแล้วเราก็ ใช้ผ้าของเขาเนี่ย มาแปะแล้วเราก็ใส่ใส่คลิปลงใส่ใส่ลุยๆเนี่ยลงไปลุยๆนี่ก็จะอยู่กับริมผ้าแต่ถ้าเราไม่พอเนี่ยตามผ้าพวกนี้เราก็ทำได้ เป็นชายลุยๆได้นะคะอันนี้เราก็ใส่รอบ แต่ส่วนส่วนกระเป๋าล่าง กระเป๋าล่างนี้เรา แต่กระเป๋า ใช้เป็นกระเป๋าแปะเราก็ไม่เจาะแล้วเราก็ใช้ฝาแปะเพื่อให้เหมือนข้างบนเพื่อเพื่อให้เหมือนตัวตัวบน เพื่อให้เหมือนตัวบนเมื่อกี้นี้จะได้เหมือนกันเนาะ กระเป๋าส่วนมากกระเป๋าเป็นผ้าแบบนี้ก็จะใช้แปะก็จะแปะมนก็มีแต่พอดีเสื้อเราไม่ได้โค้งตรงช่วงนี้ เราไม่ได้โค้งกระเป๋าเราก็เลยไม่ทำโค้งอันนี้เราก็เลยทำเป็นสี่เหลี่ยม ก็จะแปะง่ายหน่อยถ้าทำโค้งต้องทำกระเป๋ารีดอีก นะคะตรงนี้เราว่าจะทำเป็นเป็นกระดุมแปะติด ก็ไม่ติดอ่ะปล่อยอย่างนี้ก็ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวติดแล้วจะดู จะดูยังไงเดี๋ยวท่านดูดูก่อนลูกค้า จะชอบติดไหม ถ้าชอบติดเราก็จะติดให้แต่ถ้าไม่ชอบเราก็ไม่ติด นะคะก็จะประมาณนี้ นะคะเสื้อก็ โอเคแหละน่าจะใส่สวยอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะต้องทำกระโปรง เราจะต้องตัดคู่กับกระโปรงกระโปรงเดี๋ยวจะดูว่าเราจะตัดใส่กับกระโปรงยาวสวยหรือกระโปรงสั้นสวยนะคะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเดี๋ยวใส่หุ่นให้ดูนะคะ ตอนนี้เราใส่หุ่นแล้วนะคะ ใส่หุ่นแล้วก็จะประมาณนี้แต่ว่า เสื้อตัวนี้คนใส่เขาจะตัวเล็กแต่หุ่นจะตัวใหญ่ นะคะกระดุมจริงๆตัวนี้เขาจะต้องเกยกันตอนนี้เขาใส่แล้วเกยไม่ได้ กระเป๋าก็เลยจะออกไปอยู่ด้านข้างนิดนึง แต่จริงๆถ้าคนใส่แล้วก็คงจะไม่ใช่ประมาณนี้หรอกเพราะว่า ตรงนี้กระดุมก็จะติดติดมาประมาณนี้แหละก็จะพอดี นะคะให้ดู ลักษณะของตัวเสื้อ นะคะ ใส่แล้วก็จะสวย สวยตัวจริงสวยมากสีก็สวยแต่ในภาพก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้างนิดนึงนะคะ สวย สวยแต่เดี๋ยวเราตัดกระโปรงเดี๋ยวจะหาวิธีทำ อีกแบบนะคะคือเราจะทำ ทำกระโปรงจะลองอัดผ้ากาวไม่รู้ว่าจะโอเคไหมน่าจะเรียบ จะดูอาจจะดูไม่เป็นธรรมชาติเหมือนแบบนี้ ก็จะเรียบเรียบแข็งแข็งเพราะว่าจริงๆแล้วผ้าทวิตเนี่ยเขาก็จะหนาตัวของเขาอยู่แล้ว ไม่เหมือนผ้าฝ้ายนะคะแต่การที่เป็นผ้าตะข่ายเนี่ยก็ก็จะเขาจะห่าง เป็นเป็นผ้า เอออะไรนะคะเส้นทอก็จะห่างถ้าเย็บ ถ้าเย็บช้าหรืออะไรมันก็จะลุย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  ก็จะต้องคอย ทำให้ ให้ดีอ่ะคือต้องรีบรีบทำ นะคะถ้าอัดปากกาวก็น่าจะดีกว่านี้น่าจะอยู่ตัวแต่อันนี้ดูเป็นธรรมชาติ ดูจะเป็นธรรมชาติ นะคะก็ต้องขอจบคลิปแค่นี้ นะคะเดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะเป็นกระโปรงนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ